โอ้ ขนุนอย่างเยอะโอ้โหรู้เลยเนี่ยเหงื่อออกเลยรู้ปัญหาเลยของคนอยู่หน้ากล้องเอาล่ะตัดสินใจแล้วแพ้ลิงเราไม่ได้เกิดปีวอกดังนั้นเราไม่เอาไม่ไหวมึงโอ้โหดูเขี้ยวเดี๋ยวโอ้โห สวัสดีครับชาวบ้านไร่ไชยคิ้มครับตอนนี้ก็กำลังจะขับรถนะครับจากกรุงเทพนะครับไปสระบุรีนัดเพื่อนเอาไว้เพื่อนบอกว่าเพื่อนจะมาแก้บนที่วัดหนองโนเหนือก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับไม่รู้ว่าเขาแก้บนอะไรไว้เห็นเขาบอกว่าเขาบนเอาไว้แบบหลายที่อยู่แล้วเขาจำไม่ได้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขามีวิธีแก้บนยังไงนี่ก็ร่วมด้วยไปกับเขาเลยบางทีเราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราบนอะไรไว้เดี๋ยวลองดูครับว่าพิธีแก้บนเป็นยังไงไปเจอกันที่วัดครับ โอ้ร้อนอ่ะก่อนเราจะลงรถนะอย่าลืมหน้ากากหน้ากากสำคัญสุดแล้วตอนนี้ โอ้ ขนุนอย่างเยอะ มีหมายเลขด้วย นี่คือวิธีแก้บนนะ เดี๋ยวเราไปถามเขาไหมว่าเขามีงานอะไรสวัสดีครับสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะแหมมางานขนุนพอดีเลยเนี่ยพรุ่งนี้จะงานขนุน
ครับ งานขนุนนี่คืองานอะไรครับ
งานบูชาขนุนหลวงพ่อค่ะ เป็นงานประจำปี
บูชาใช่สายมูเดี๋ยวเราไปแก้บนในโบสถ์ก่อนว่ายังไง อันนี้โบสถ์เก่านะ โบสถ์โบราณเลยข้างในจะมีพระสององค์ซึ่งเหมือนกันเลยเขาเรียกพระฝาแฝดอยู่วัดหนองโนเหนือเดี๋ยวพี่ไปตามเพื่อนข้างในก่อนเพราะว่าเพื่อนเขาทำเตรียมอะไรไว้ให้
Audio Jungle. Audio Jungle.
ตอนนี้พี่ก็นั่งอยู่กับท่านเจ้าอาวาสนะครับวัดหนองโนเหนือนะครับกราบนมัสการนะครับผมอยากทราบนี้ครับหลวงพ่อครับทำไมต้องเป็นพระสององค์อยู่ในพระอุโบสถเก่าด้วยครับ
พระในวิหารหรือในโบสถ์เก่าเนี่ยอยู่ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมาตั้งแต่พ.ศ. 2173 แต่เมื่อก่อนที่สร้างโบสถ์สร้างอะไรเนาะสมัยก่อนนะมันหาพระยากครับแล้วพอดีว่ามันมีวัดร้างอยู่ที่หนองแซง
อ๋อ
ที่เป็นพระประจำโบสถ์ของหนองแซงเขามีสององค์เป็นพระคู่
ครับผม ครับผม
ก็เลยไปอัญเชิญท่านเป็นพระประธานในโบสถ์วัดหนองโนเหนือเรานี้
เห็นใครๆเรียกว่าเป็นพระฝาแฝด
เพราะว่าอย่างนั้นนะแต่ที่เราก็ไม่ทราบประวัติไม่มีชัดเจนเท่าไหร่ไงแต่รู้ว่ามาจากตรงนู้นทำไมถึงชื่อหลวงพ่อม่วงแรงก็เพราะว่าไม่รู้ชื่อหลวงพ่อก็เลยเอาชื่อวัดนะชื่อวัดม่วงแรงอ่ะเอามาเป็นชื่อหลวงพ่อว่าเป็นหลวงพ่อม่วงแรงก็เลยเอา
ครับ อ๋อ ก็มาอัญเชิญท่านมาอยู่ที่วัดหนองโนเหนือ
หนองโนเหนือนี้
ครับเราก็ทราบของประวัติที่นี่คร่าวๆแล้วนะครับไงใครอยากมาบนบานศาลกล่าวหรือใครอยากจะมามูเตลูที่วัดนี้ก็มาได้นะครับเขาประสบความสำเร็จกันเยอะแยะมากมายลองดูครับไม่ไกลครับฝากอาจารย์จะมีอะไรบอกไหมครับ
เจริญพรเจริญพรเจริญพร
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าอุโมงค์เป็นยังไง วันนี้เราก็มีพลขับมา มีเพื่อนมาขับให้ เอาลูกกับเมียมาด้วย หลงไหมสาภาพไปหลงไหม สำหรับใครที่เอารถสี่ล้อคันเล็กๆมาเนาะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าถนนมันขรุขระขรุขระหน่อยเนี่ยนี่มีน้ำด้วย อันนี้มีน้ำด้วยเนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงอุโมงค์พระพุทธฉายแล้วนะครับต้องดูเวลาของรถไฟด้วยนะแต่ถ้ารถไฟมาเราน่าจะได้ยินเสียงก่อน อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ใหม่นะ พระพุทธฉาย2นะอันนั้นเป็นอุโมงค์แรกอุโมงค์นั้นจะทึมๆหน่อยอุโมงค์นี้จะดูใสๆหน่อยอุโมงค์พระพุทธฉาย2นะเป็นอุโมงค์ใหม่ความยาว122 เมตรแล้วก็สร้างเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2559 ไปสิ้นสุดธันวาคม 2560 งบประมาณสร้างอยู่ที่170 ล้านกว่าๆ
เอาทำไมพี่เหน่งรู้ครับ
เขาอ่านป้ายนี่ไงไม่เห็นยากเลย
โอ้นึกว่าเก่ง
โอ้ หลังจากเราเดินมานะโอ้โหแดดอย่างร้อนเลยอ่ะเปียงเปียงเปียงเลยดู เราก็เดินมาจนถึงสถานีบุใหญ่เป็นที่เรียบร้อย นี่สถานีบุใหญ่นะหรือสถานีพระพุทธฉายนะครับก็จะเจอกับอุโมงค์พระพุทธฉายตรงนู้นเดินเอาง่ายสุดดีกว่าไปขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้นลำบากสไลด์เดินไปนี่แหละคิดว่าเย็นๆน่าจะมีคนมาเที่ยวเยอะให้ทายว่าอากาศกี่องศาดีกว่าตอนเนี้ยโห รู้เลยเนี่ยเหงื่อออกเลยรู้ปัญหาเลยของคนอยู่หน้ากล้องถึงแล้วใส่แมสก่อน พี่จากนี้ไปหนองแซงกี่สถานีครับ
ไปหนองแซงเหรอครับ
ครับอ๋อเป็นรถสินค้าสถานีบุใหญ่ไม่มีโดยสารนะครับมีแต่รถขนสินค้าผ่านมา เราก็จะไปที่วัดพระพุทธฉายกันดูที่วัดพระพุทธฉายว่าจะ adventure กว่านี้ไหมกับการขึ้นบันไดไปข้างบนเพื่ออุโมงค์สวนกับเราเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวก็รู้สึกไม่ใช่รู้สึกว่าไกลนะรู้สึกว่าร้อน โอ้โหแล้วไม่ใช่ร้อนธรรมดาด้วยร้อนชิบหาย ตอนนี้เราก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจะมาดูว่าถึงวัดพระพุทธฉายแล้วดูสิพี่จะไหวหรือไม่ไหว แต่เคยมาแล้วนะแต่ไม่เคยขึ้นไปข้างบน
Audio Jungle.
76 77 78 79 79 ขั้นนะครับจากข้างล่างขึ้นมาวันนี้เขาเรียกลานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คงมาให้พักอ่ะแล้วก็มีลิงเยอะแยะมากมายเลยนี้เป็นช่องต่อนะเราต้องไปทางนี้ต่ออันนี้พระพุทธฉายลองเข้าไปดูว่ามีอะไร เราจะขึ้นข้างบนต่อไปไง ไปด้านอ๋อไปด้านนู้นอันนี้นะครับก็จะมีพระพุทธรูปอยู่นี้ต้องไปด้านนู้น ขึ้นทางไหนเนี่ย ตอนนี้ลิงน่ากลัวมากลิงไม่เป็นใจให้เราขึ้นไปข้างบนดูสิ ขวางทางซะงั้นน่ะเอาไงดีครับขับรถได้
ขึ้นไปได้ใช่พี่
ขับไปไหมตอนนี้ดูดิ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าน้ำแดงดูทุกตัวมันมองน้ำแดงเราหมดเลยดูดิ เนี่ยน่ากลัวมากเลยหิวใช่ไหมล่ะไม่ให้กินหรอกนี่ของคนที่มาหมดเขาเลยมั้งเอาล่ะตัดสินใจแล้วแพ้ลิงเราไม่ได้เกิดปีวอกดังนั้นเราไม่เอาไม่ไหวสู้ไม่ไหวดูดิมึงโอ้โหดูเขี้ยวดิโอ้โห เดี๋ยวลิงกัดขึ้นมาไม่ไหวเดินลงก่อนจาก79ค่ะไม่ได้ลิงเยอะมาก สรุปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนหรอกครับเพราะว่าดูดิลิงเยอะมากแล้วก็อองตรงกลัวก็ยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นสักทีนะเดี๋ยวไว้เลิกงามยามดีก่อนแล้วกันแล้วเราก็ค่อยขึ้นเอาเป็นว่าเมื่อลิงมันมาเยอะขนาดนี้ก็ซื้ออาหารเลี้ยงมาเลยแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูดิว่ามันจะแย่งกันไหมเนี่ยมันมาจ้องน้ำอีกแล้ว พอแล้ว
หวังว่าต่อไปมันจะจำเราได้นะ
ใช่อนาคตโอ้ หมดแล้วเมินเลยอ่ะ
เอาอีกไหม
รู้อ่ะไม่เอาละ โอ้ทางนู้นยังมาอยู่เลยเนี่ย
เต็มไปหมดเลยนะเห็นไหมเรา
เขาไม่ให้ขึ้นข้างบนด้วยนะน่ากลัวมาก เดินขึ้นไปอ่ะ
เดินแต่มันไกล <laughs> มีรถขึ้นไปเลย
เห็นไหมป้าเขายังบอกให้เอารถขึ้นเลยบางคนบอกให้เดินโอ้โห
ใครจะขึ้นในข้างบนก็แนะนำว่า
เดินได้แต่มันเหนื่อย
แบกกล้วยไปสักเครือหนึ่งเอาไว้แจกลิงตามทาง
โอ้มันไม่ถึง
อะไรจะกล้าไปก็ได้แล้วก็เดินไปเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ปกติคนเข้ามาเที่ยวกันวันไหนบ้างครับ
ทุกวันมีทุกวันน่ะแต่ข้างบนก็เปิดเสาร์อาทิตย์
เยอะทุกวัน อ๋อข้างบนเสาร์อาทิตย์
แต่ พระพุทธเจ้าเปิดทุกวัน
ด้านบนยอดนี้ลิงเยอะไหมครับ
เยอะ
ไอ้ตรงข้างบน
ใช่
บนสุดนะครับ
เอาไปเลี้ยงดิ
โอ้
ไปถุงไปเลี้ยงเลยขึ้นรถขึ้นได้นะรถขึ้นทางโน้นเลยนะแล้วก็ลงมานี่เลยอ๋อลมนี่ไงลมนี่นะคะลงนี่
อ๋อลงออกทางนี้นะครับ
ไม่ไหวแล้วครับก็เดี๋ยวเราดูครับมันร้อนมากถ้าเราไปข้างนอกเราเจอคาเฟ่เราแวะถ้าไม่แวะเราคงจบ EP นี้ที่นี่แต่ถ้ามีคาเฟ่อะไรสวยๆจะเก็บให้อีกที่หนึ่งก็บังเอิญวันนี้มีแขกมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราแวะคาเฟ่ไม่ได้เราก็เข้าบ้านเลยนะครับไปที่บ้านไร่ไชยคิ้มกันโอเคครับวันนี้พาลูกทัวร์มาทัวร์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะครับ สวัสดีครับ
มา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 